สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ พบศิษยาภิบาล ในปฐมกาลบทที่ สี่ ข้อที่ สิบเจ็ด ถึงข้อที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ผมตั้งชื่อหัวข้อนี้ว่าเชื้อสายของคาอินและก็เสท เชื้อสายของคาอินนั้นเป็นตัวแทนของ ฝ่ายอธรรมนะครับ แต่เชื้อสายของเสทซึ่งเป็น ลูกคนหนึ่งของอาดามที่พระเจ้าให้มาทดแทน เอเบล นะครับ ก็เป็น ตัวแทนของ ฝ่าย คนชอบธรรม ซึ่งทั้งสองสายนี้ก็วิ่งคู่ขนานมาตลอด ซึ่ง พระมาสีหาก็จะเสด็จมาในเชื้อสายของเสท ให้เรามาดูนะครับ เชื้อสายสองเชื้อสายนี้นะครับ ข้อกอไก่ครับ เชื้อสายของคาอินนะครับ เราพระคัมภีร์บรรยายว่า เริ่มริเริ่มของอารยธรรม ความเจริญ นะครับ คาอินหลังจาก จากพระพักตร์พระเจ้าไปเขาก็ไปสร้างเมือง และไม่เพียงเท่านั้น ยังบรรยายถึงว่าลูกหลานของเขานั้น มีความชำนาญในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ทำปศุสัตว์ นะ แล้ว หนึ่งจุดสาม ยังมีความสามารถในเรื่องของด้านดนตรี การเครื่องใช้เล่น เครื่องสายต่างๆ หนึ่งจุดสี่ ยังรู้จักนะสร้างเครื่องมือ โดยเฉพาะการผสม ผสานของ เครื่องมือต่างๆ ซึ่งในที่นี้นี้ พระคัมภีร์ได้พูดถึงเรื่องของ การ ใช้ทองสำริด กับเครื่องเหล็กนะครับ ทำไมพระคัมภีร์จึงบันทึกอันนี้ไว้ ภาพหนึ่งที่เราได้เห็นในที่นี้นะครับ มนุษย์นั้นมีความเจริญ มีสติปัญญา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพระฉายที่พระเจ้าสร้าง นะครับ แม้ว่าหลังจากมนุษย์ทำบาปแล้วก็ตาม มนุษย์ไม่ใช่เป็นเหมือนอย่างวิวัฒนาการมาจากสัตว์ เป็นลิง ซึ่งเป็นมนุษย์ เอ่อแบบมนุษย์หินที่ไร้ความ ทำไมความรู้ ใช้ใช่ไหมครับ แล้ววิวัฒนาการมาค่อยดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่ แต่มนุษย์นั้นครับ เริ่มแล้ว จากมนุษย์นะครับ ลูกหลานของมนุษย์ของอาดาม มีอารยธรรมที่มีความเจริญมากก่อนหน้านี้แล้ว นะครับ ประการที่สองครับ ศีลธรรมครับ ถ้าเราจะสังเกตดูในข้อที่ สิบเก้า มีพูดถึงเอ่ยถึงผู้ชาย คนหนึ่งชื่อชื่อลาเมก ซึ่งเป็นลูกหลานของอาดาม ไอ้ลูกหลานของคาอินนะครับ ใน สองจุดหนึ่ง ชายคนนี้นะที่ชื่อลาเมกมีภรรยาสองคนซึ่งเป็นครั้งแรก ที่พระคัมภีร์บันทึกถึงการที่มนุษย์มีภรรยา มากกว่าคนหนึ่ง ครั้งแรกทีเดียวพระเจ้ามีสร้างมนุษย์และพระเจ้าสร้างให้มีชายกับหญิง คือมีเพียงชายเดียวกับหญิงเดียวในครอบครัว แต่เนื่องจากความบาปเข้ามา และ ชายคนนี้นั่นเองเริ่มต้นที่จะมีการผูกพันกับผู้หญิงสองคน หรือภรรยาสองคน ซึ่ง นะครับพระคัมภีร์น้ำพระทัยพื้นฐานที่จะให้เราผูกพันกับหญิงเดียว กับชายเดียวเท่านั้น ในการ สองจุดสอง ครับ ชายคนนี้นั้นโหดร้ายฆ่าคนเพียงสองคนเพราะเพียงแต่ทำร้ายเขา เพียงแต่ทำร้ายไม่ใช่เอาชีวิตนะครับ เราเห็นว่าการตอบสนองของเขานั้นนะครับ รุนแรงด้วยความโกรธ เพียงแต่คนหนึ่งทำร้ายเขาหรือคนหนึ่ง ทำไมครับ ทำให้เขาโกรธเขาฆ่าทีเดียวสองคน ชายคนนี้ที่ชื่อลาเมก ซึ่งเป็นตัวแทนของความชั่วร้ายและโหดร้ายของมนุษย์ที่เป็นบอกภาพที่พระคัมภีร์พูดบรรยายในที่นี้ไม่เพียงแต่เขามีภรรยาสอง เขายังฆ่าคนถึงสองคนด้วยกัน ใน สองจุดสาม ครับ ชายลาเมกคนนั้นเป็นคนที่เย่อหยิ่ง และการแก้แค้น เราสังเกตดูในข้อที่ ยี่สิบสี่ บอกหากทำกับคาอินต้องมีโทษเจ็ดเท่า ถ้าทำกับลาเมกต้องมีโทษเจ็ดคูณเจ็ดสิบเท่า ทำไมอะไรที่ผิดปกติในที่นี้ คำว่ามีโทษเมื่อทำร้ายคาอิน ฆ่าคาอิน นะครับนั่นเป็นคำพูดของพระเจ้า พระเจ้าทรงพิพากษากำหนดโทษไว้ แต่เขาเองพูดในที่นี้เน้นเข้ากับเขาทำตัวเองเป็นเหมือนพระเจ้า ยกตัวเองขึ้น ยิ่งกว่า และก็ สิ่งที่พระเจ้าได้บอก คือถ้าทำกับเขา เขาจะ ทุกคนนั้นจะต้องได้รับการตอบสนองถึงเจ็ดคูณเจ็ดสิบ นะครับ เท่า เราลองคิดนึกภาพดูนะครับว่าชายคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ ใช้คำว่า ไม่เพียงแต่เขาเป็นคนที่โหดร้าย เขาเป็นคนที่มีความเย่อหยิ่ง แล้วก็พร้อมที่จะแก้แค้นตอบแทน นะกับทุกคน ที่ทำกับเขา นะครับ อันนั้นเป็น พูดถึงพระคัมภีร์ได้พูดบรรยายถึงสายของกาอินเชื้อสาย ซึ่งมีความเจริญอารยธรรม แต่ในด้านศีลธรรมนั้นเสื่อมทราม อันนั้นเป็นความจริงนะครับ หลายครั้งเราคิดว่า คนที่มีการศึกษาที่ดี มีความเจริญรุ่งเรือง ศีลธรรมนั้นจะดีไม่แน่เสมอไป เพราะหลายครั้งความเจริญรุ่งเรืองนั้น นะครับก็มีความประพฤติทางด้านศีลธรรม ที่ผิดศีลธรรมมากมายได้เช่นเดียวกัน นะครับ ให้เรามาดูเชื้อสายของเสทในข้อที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เลยเอ่ยชื่อชายคนหนึ่งการที่พระคัมภีร์เอ่ยชื่อนั้นพระองค์มีจุดประสงค์ และการเอ่ยชื่อนั้นก็คือชื่อเอโนช มนุษย์เริ่มออก พระนามพระยาเวห์เอโนช คนที่พระเจ้าทรงมาชดเชยแทน อาเบลที่สูญเสียไป เอโนชเชื้อสายลูกหลานของท่านเริ่มนมัสการ พระเจ้า ชีวิตของเรานะครับ เรา นะครับ จะต้องมีชีวิตที่ นมัสการพระเจ้าดำเนินอยู่ในทางของพระเจ้ามีทั้งสองสายทางที่เราจะเลือก เราจะเลือกสาย เส้นเชื้อเหมือนอย่างประพฤติตัวเหมือนอย่างเชื้อสายของคาอิน หรือเราจะเลือก เดินตาม ความประพฤติเชื้อสายของเสท นะขึ้นอยู่ที่เราเองจะเลือก ขอพระเจ้าอวยพรเราขอพระเจ้าอยู่กับเราและถ้อยคำพระวจนะของพระองค์ในวันนี้เพราะพระคำของพระองค์เป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต